ตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่กันที่สวนสัตว์ศรีอยุธยาไลอ้อนปาร์คนะคะ
เขาเริ่มหันมาหาเราละ
เขาเริ่มได้กินอาหารไง
ไม่ใช่เราใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
กินอาหารที่ไหนถึง
กินอาหารที่เราถือ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับพวกเราในรายการลุยวิทลุยกับดีไซน์ค่ะ
ลุยวิท กีตาร์ค่ะ
วันนี้พวกเราอยู่ที่ไหนกันคะเนี่ย
ตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่กันที่สวนสัตว์ศรีอยุธยาไลอ้อนปาร์คนะคะ ซึ่งที่นี่เป็นสวนสัตว์ที่เปิดใหม่ในจังหวัดอยุธยาเลย
เปิดใหม่ ใช่ ต้องถามก่อนว่าเราสองคนเนี่ยมาสวนสัตว์กันล่าสุดตอนไหนเอ่ย
โอ้โห เท่าที่จำความได้ก็คือตอนแบบเด็กๆเลยตอนมัธยมนะคะ
ประถม
ใช่ประถมมัธยม
มัธยม
ใช่ตอนทัศนศึกษาแต่ว่าอันนี้เราก็ได้มีโอกาสที่จะมากันแบบ
อ่า ใช่ค่ะ
ตอนแบบวัยรุ่นนิดนึงแล้วเออเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันนะคะ ว่าที่นี่เขาจะมีกิจกรรมอะไรให้ทำให้ติดตามกัน
ต้อง
เดี๋ยววันนี้จะ
ใช่เลยค่ะ
พาไปดูกันเย
ไปเลยค่ะ
้ ตอนนี้เราก็เดินกันมาที่จุดแรกนะคะสัตว์ตัวนี้คือแบบว่าคอยาวตัวสูง
คอยาว
<laughs> ให้ทุกคนถ่าย ลิงลิงลิงนี่เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่
ๆโซนยีราฟค่ะ
ใช่ค่ะน้องก็คอยาวเดี๋ยวเราจะไปดูกันนี่ไม่เคยเจอยีราฟตัวเป็นๆเลยนะคะเดี๋ยวเราก็
ดีไซน์ก็ยังไม่เคย
ใช่โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะแบบได้สัมผัสน้องใช่โอเคค่ะ
ไปดูกันให้เห็นกับตาเลย
ตามกันมา
ไปกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ตรงนี้คือที่ให้อาหารยีราฟเหรอ่คะ
ใช
ให้อาหารยีราฟได้
ใช่ค่ะก็ราคาเริ่มต้นก็ห้าสิบบาทนะคะ น่ารักอ่ะ
เอาอีกเหรอ เอาอีก โอเค ได้ได้ได้ใจเย็นนะใจเย็นนะทุกคน
<laughs> น้องแบบแลบลิ้นรอแล้วอ่ะจะหมดแล้วนะโอเคเคเค
อ่าใจเย็นค่ะ
ดูดิ
อ่า จริงๆก็คือถ้าเห็นแบบมองลงไปก็คือแบบตัวน้องคือสูงมากสูงมากจริงๆ
คือหนูหนูไม่คิดว่าน้องแบบจะตัวใหญ่ขนาดนี้เขาตัวใหญ่มากจริงๆ
แล้วที่ชอบคือขนตาน้องอ่ะสะพรึงมาก
ประมาณสามฟุตได้ แต่เมื่อกี้ก็แบบน้องแบบแลบลิ้น น่ารักอ่ะทุกคนสถานที่ก็คือแบบร่มรื่นนะคะเป็นหลังคาอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบจะไม่ร้อนเลยอันนี้ดีมากดีไซน์อยากเจออะไรอีก
ความปลอดภัย ใช่ อยากเจอคาปิบาร่า ได้ข่าวว่าที่เนี่ยเขามีคาปิบาร่าด้วย
ได้เดี๋ยวพาไปถ่ายรูปแต่ว่าตอนนี้เรามาเจอกับน้องหงก่อนนะคะอันนี้ก็คือน้องแบบว่าจะมีทั้งหงขาวแล้วก็หงดำเลยนะคะแต่ว่าคือแบบเนี้ยเพิ่งเห็นเวลาน้องแบบคาน
มีหงส์ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยคือเขาแบบเกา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 น่ารักดีเหมือนกันค่ะ
เกาอยู่ มีหงส์ดำด้วยไม่ใช่มีแค่หงส์ขาว
ใช่ เขาแบบเหมือนแยกพวกกันเลยนะทุกคนนี่หงขาวแล้วก็หงดำใช่ค่ะ
ฉันอยู่ส่วนของฉันเรากีตาร์อยากเจออะไรคะ
อยากเจอเสือแบบเพราะยังไม่เคยแบบเจอเสือเลยแบบแต่แต่ก็อยากเจอลูกมัน
ไม่กลัวหรอ อ๋ออยากเจอลูกเสือน่ารักน่ารัก
ใช่เพราะว่าแบบตัวเสือน่าจะตัวใหญ่อยู่นะแต่ว่าลูกเสือมันก็แบบ feel แบบแมวปะเออแบบเนี้ยชอบแมวไง
เออน่าจะกอดได้นะ
ใช่ค่ะ เมื่อกี้แอบเห็นว่ามีน้องๆมาทัศนศึกษาด้วยนะคะ
ใช
ใครที่แบ่ บว่าเออโรงเรียนใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยสามารถมาที่นี่ได้นะคะ ที่สวนสัตว์ศรีอยุธยานะคะ
อุ๊ย ต่อไปเราก็จะไปให้อาหารแพ้กันค่ะ แบบให้นมแพ้อะไรอย่างงี้หรือเป่ล่า
ใช
ใจเย็นนะตก ไม่เป็นไรเอาอันใหม่เอาอันใหม่
จุ๊บใครอยากจุ๊บจุ๊บ
ใจเย็นนะอ่ะ
คนละสิบจุ๊บพอ
ทั้งนมกินทั้งผักจะได้โตไวๆ เอาไหม
อ่ะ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 
เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าน้องจะเหมือนตัวกินมด
อืม เธอดูท่านอนเขาก่อน
แต่ตอนนี้เขานอนอยู่
ท่านอนเขาคือแบบ สบายใจมาก ถึงเวลานอนค่ะตอนนี้
อ่ะเราไม่กลัวน้องดีกว่า เดี๋ยวเราไปโซนอื่น
<laughs> เดี๋ยวเราไปโซนต่อไปนะคะเอ้ยเล็กคุณ นี่ไงเล็กคุณ
อุ้ยเหมือนในหนังเลย
นี่ทุกคนอันนี้ก็คือเขาเป็นสัตว์ทดลองนะคะทางวิทยาศาสตร์
Rocket has escaped twenty-two prisons. Oh, we're getting out.
The Guardian of Galaxy นะคะ
ใช่
ตัวนี้ก็จะชื่อว่า Rocket เขาแบบน่ารักมากหนูติดตามเขาอ่ะ
แต่ตัวนี้ชื่ออะไร ชื่อล็อกเก็ตเหมือนกันไหมเราอะ
ตัวนี้ชื่อ ตัวนี้ชื่อน้องตาดำ สัตว์ที่แบบอยู่ในกรงที่เขาแบบไม่อนุญาตให้แตะต้องใช่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบมีป้ายไว้ว่าห้ามจับห้ามแหย่มือเข้าไปในกรงนะคะ
จับไม่ได้นะคะ ใช
แบบไม่งั้นก็จะแบบเกิดอันตรายได้นะคะ
่
แต่ว่าโซนถัดไปที่เราจะไปดูนะคะ ทุกคนมันก็จะเป็นโซนของ
ของอะไรเราไปดูกันดีกว่า
ของอะไรไม่รู้ <laughs> ใช่ค่ะ
มีให้อาหารแกะด้วย
เฮ้ยน้องแกะ
เขาบอกว่าจับได้ด้วยค่ะ
หนูแล้วหนูขอจับ อู้
นุ่มไหม
เฮ้ยเขาแบบว่าเหมือนเหมือนอันนี้เลย เหมือนไหมพรม จริงๆลองดูเหมือนแบบผ้าเหมือนผ้าที่เป็นไหมพรมอ่ะ
จับจับหน่อยนะ
น้อง
อุ้ย นุ่มมาก
ใช่ไหม
นุ่มค่ะ
โซนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นโซนของกระต่ายนะคะ เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารกระต่ายกัน
ใช่ค่ะ โอ้ยน่ารักอ่ะ
เอาไปเอามาเอามาเอาไปเองแล้วตอนเนี้ยโดนขโมย <laughs> เขามาขโมยเองแล้วอะมาที่นี่รู้สึกเหมือนอยู่ท่ามกลางทะเลทราย
ไม่เราน่ารักมากแบบ ทะเลทรายซาร่าหรือเปล่า
<laughs> ได้เจออูฐใช่ค่ะ
แต่เขานอนอยู่อ่ะ
ความฝัน แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นม้าใช่ค่ะม้าเขาก็แบบโอ้ยดูหน้าเขาแบบดูหล่อนะคะคนนี้
มีม้าด้วย โอ้ยมีตัวเล็ก
ต่อไปก็คือจะเป็น
หมาลาย
ม้าลา ยซีบราความเป็นเอกลักษณ์ที่แบบเฉพาะตัวคือไปไปที่ไหนก็แบบแบบนี้เลยแบบแต่ว่าเขาแบบเป็นตัวที่แบบว่าไม่ค่อยใหญ่นะคะ
อุ๊ย จริงๆแล้วเราดูได้นะคะแต่ว่าอย่าไปปีนนะเพื่อความปลอดภัยด้วย
โอเคค่ะโหทุกคนตอนนี้เราจะไปตกปลากันค่ะ <laughs> ปลาเราจะไปให้อาหารปลากันนะคะ ซึ่ง
ใช
เป็นปลาช่อนอเมซอนนะคะตัวใหญ่มาก
่ ตัวใหญ่มากแล้วเรายังไงดีหย่อนลงไปเลยเหรอ
เราต้องหย่อนลงไป เราต้องเลือกก่อนว่าจะให้ตัวไหน
คือคือยังไง
โอ้ย <laughs> อุ้ยน้องแบบพุ่งตัว แล้วดูแบบน้องแบบอ้าปากอ้าปากแบบพร้อมพร้อมกินแล้วอ่ะทุกคน
โอ้น่ากลัวมาก กลัวแล้วอะยังไงอะ
โหโอ้โห โอ้โห แบบมันหายไปแล้วอ่ะทุกคนแบบอยู่ๆเขาก็แบบ
เหมือนใช่จังหวะนั้นอะแล้วถือว่าเป็นความตื่นเต้นคือยังไงคือยังไง
พุ่งตัวใช่โอเคค่ะ โอเคค่ะทุกคนเมื่อกี้ก็แบบว่าตื่นเต้นแบบเร้าใจกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอสัตว์ที่น่าจะตื่นเต้นกว่าแบบสิงโตเสืออะไรอย่างงี้นะคะทุกคนแล้วก็น้องคาปิบาร่าเนี่ย
ใช่ ใช่เมื่อไหร่จะได้เจอคาปิบาร่าอยากเห็นแล้ว
ใช่เดี๋ยวเราจะแบบ ใช่อันนี้เราก็จะเดินมาโซนอีกโซนหนึ่งแล้วนะคะ
<laughs> อย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อต้องอุ้ม
อุ้ยโอ้น่ารัก
อุ้ยนิ่งเลยอ่ะไปแล้วค่ะ
โอ้ย
ขออุ้มหน่อยครับ
น่ารักมากเนี่ยนั่งนิ่งๆแล้ว
เฮ้ยนิ่งแล้ว
ไปไหนคะ
น่ารักอ่ะอันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่แบบว่าได้มาสัมผัสกับ
ใช่ครั้งแรกเหมือนกัน
ลูกสิงโตแต่อันนี้ก็คือเขามีอายุหนึ่งเดือน
ใช่ค่ะหนึ่งเดือน
ที่แบบตัวใหญ่มากหนึ่งเดือนที่แบบว่าเท่าแมวหนึ่งปี
ต้องสงสัย
สงสัยสงสัยตากล้องสงสัยแบบตรงกล้องตอนนี้ก็คือแบบว่าอยากเจอเสือสิงโตแล้วก็คาปิบาร่าอันนี้ก็คือ complete ไปหนึ่งอย่างแล้วนะทุกคน
ใช่ยังไม่เจอเลย สวัสดีครับอากาศกะ สวัสดีค่ะ
โอ้ย เสียงที่สิบ
บิน <laughs> บายบาย ดาราท่านหนึ่ง
บ๊ายบาย ไม่สนใจ <laughs>
จากดูสิงโตเมื่อกี้แล้วเนาะ เราจะไปดูสัตว์ต่อไปดีกว่า
ใช่แต่ว่าอันนี้ก็คือแบบใหญ่กว่าสิงโตเมื่อกี้อีกนะคะ เพราะว่าเราจะไปดูเสือ อ่า
นี่ไงพี่กีตาร์อยากเจอเสือใช่ไหม
ใช่ค่ะก็มีความแบบแอบตื่นเต้นนิดนึงนะคะ เพราะว่าแบบเออเขาแบบตัวใหญ่มากทุกคนแล้วแบบก็ไม่คิดว่าจะได้มาจูงเสืออะไรอย่างนี้จริงๆนะ
จริง แถมเสือที่นี่จับได้ด้วยนะคะ เคยจับเสือครั้งแรกในชีวิตก็ตอนนี้แหละค่ะ
แล้วตอนตอนไหนจะต้องไปจับเสืออีกคะ <laughs> ดีใจ challenge เราสำ complete ละ complete ไปสองอย่างแล้วนะคะทุกคนได้เจอ
แล้วก็น่ารักนะ
สิงโตได้เจอเสือ
ถ่ายรูปได้
เข้าไปการถ่ายรูปนะคะ แต่ว่าแบบน้องนอนแบบ <laughs> แบบเราอยากไปนอนด้วยเลย
ไม่ดุเลย สิงโตขาวกับเสือ
ใช่ค่ะสิงโตขาวกับเสือ
น่ารักเชียวเหมือนมันเป็นรูป
แล้วเมื่อกี้ก็แบบเออมันก็เป็นความตื่นเต้นของเราเหมือนกันนะคะ ที่แบบว่าไปเจอเสือไปเจอสิงโตอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็แบบยังมีอีก
อืม
challenge หนึ่งที่เรายังไม่ได้เจอนะคะ ก็คือตัวคาปิบาร่าแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเพิ่ม
คาปิบาร่า
challenge มาอีกหนึ่ง challenge ก็คือ เราจะไปเจอจระเข้อะ
โอ้ย
<laughs> ชอบไหมจระเข้
ก็
กลัวอะกลัวไหมกลัวไหม
อืมกลัว
นี่เป็นคนกลัวจระเข้มากฮิปโปกลัวไหม
ไป ฮิปโปไม่ค่อยกลัวดูได้
<laughs> ฮิปโปมันก็อยู่ในน้ำไงแต่ฮิปโปมันแบบ
น่ารัก
อาจจะแบบหน้าตาเออน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห โอ้โห
<laughs> อ๋อปกติงูแบบก็ไม่ได้เมือกใช่ไหมคะ
ไม่คือสีเขาก็สวยแหละแต่
เขาจะตัวแห้งอย่างนี้ครับแต่ผิวเขาคือว่าดูแบบเงาเงา
อ๋อ อ๋อใช่ค่ะ
ครับ
แต่หนูกลัวเขาตัวใหญ่ กลัวแบบเขารัด
แต่คือตัวใหญ่แต่หัวเล็กนิดเดียว ปีกใหญ่มาก
โอ้สองโลกว่า หนูจะไหวปะเนี่ย
หน้าตาน่ารักจัง วิ
<laughs> น้องวางกล้อง อ่าวางกล้อง อ่ะ
อ่ะใครกินใครกิน อืม
อ้าว ลุกกันมาน้องหิวอ่ะน้องหิวแน่เลย
แครอทไหม
อ่ะตรงโซนตรงนี้ก็จะแบบเป็นกวางหลายชนิดเลยว้าวกวางดาว
ดาวอินเดียด้วย
เอาไปทั้งอุ้ยน้องกินทั้งก้อนเลย
อืม
น้องน้องแบบ
แล้วคือทอยอ่ะ
น้องบอกไม่สนใจผมบ้างหรอผมแบบอ้อนจังแล้วนะ
เออ
อ่าน้องแบบหน้าตาเหมือนวัว
โอเค ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสิ่งที่หนูอยากเจอที่สุดแล้ว เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของสวนสัตว์นี้เลยนั่นก็คือ
คาปิบาร่า
คาปิบาร่า
ไหนใครอยากกินแครอท
อุ้ยเพิ่งเคยเจอตัวเป็นๆครั้งแรก
คนไหนอยากกินแครอท
เออ เมื่อกี้ mission หนูก็
อ่า
complete แล้วได้เจอคาปิบาร่าตัวจริง
ใช่ ใช่แล้วล่ะค่ะหลังจากใกล้ๆคาปิบาร่าก็คือ
ใช่
น้องฮิปโปมาเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูฮิปโปกันแบบ อุ้ยนั่นไง <laughs> กำลังอาบ้น้ำอยู่
นู่น เจอแล ว
มีปลาด้วย ตัวใหญ่เลยอยู่ตรงนู้นแต่ว่าแบบมองไกลๆแบบ มันไกลอ่ะ
ใช่ นอนแอ้งแมง
เขาอิ่มแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บ่อจระเข้นะคะซึ่งมีทั้งน้ำจืดน้ำเค็มเลยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเขาจะแตกต่างกันแค่ไหนอะไรยังไงโอ้โห
ใช่ค่ะ มาถึงก็เจอเลย
จริงทุกคนแบบเขานอนอ้าปากอย่างนี้เลยโอ้โหเขารออาหารอันนี้ฝั่งนี้นะคะก็คือจะเป็นจระเข้น้ำจืดนะคะ
เซอร์ไพรส์ อันนี้คือ คือตอนแรกเห็นแบบอ้าปากทุกตัวแล้วแบบของจริงหรือเปล่านะ สรุปใช่ค่ะ
ใช่เขาแบบว่าหายใจ
ของจริง
เดี๋ยวเราไปดูฝั่งจระเข้น้ำเค็มโอ้จระเข้น้ำเค็มเขาก็จะแบบว่าตัวเล็กกว่าน้ำจืด
แต่ อืม ใช่
อืมตัวเล็กกว่าน้ำจืดนะคะแล้วก็
ว้าย
จะ มันมีความแบบว่าหน้าแหลมหน้าแหลมกว่า เป็น challenge เราอีกหนึ่ง challenge นะคะแบบให้อาหารจระเข้แบบไม่เคยให้อาหารจระเข้เลยแล้วมันแบบตัวมันใหญ่อะทุกคน
ใช่เดี๋ยวเราเดินไปอีกหน่อยก็จะเจอจุดขายอาหารแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปซื้ออาหารมาให้
ใช่ ตรงบริเวณนี้ก็คือเป็นบ่อจระเข้แบบทั้งโซนเลยนะคะ
จระเข้กัน ใช่ใหญ่มาก แล้วไม่ใช่มีแค่แบบบ่อสองบ่อ คือมีอย่างเงี้ย
สิบ
สิบบ่อ
กว่าบ่อยี่สิบได้อะจริงๆทุกคน
ใช่
น้ำเค็มตัวเล็กตัวจะเล็กกว่า
ก็ไม่ค่อย
อุ้ยก็ไม่ค่อยเล็กนะ <laughs> ก็ใหญ่อยู่นะ
ก็คือจุจุ่มลงไปเลยเหรอคะ กลัว ช่วยด้วย ไม่รู้ว่าจะไหวไหม
ดูเขามารออยู่แล้วอะว้าว
โอ้ my god ช่วยหนูด้วย
ไม่เป็นไรเขาจะกระโดดมาเอง เหมือนแกล้งจระเข้อะอ่าอุ้ยได้ มันใช้แรงเยอะมาก
โอ้โห
แรงแรงมันเยอะมาก
ไม่ไหวอ่ะแล้วเราต้องทำยังไงอ่ะ
น้องต้องจับ น้องต้องจับไม้ดีๆนะ แรงมันเยอะมาก แรงเยอะจริงๆ ระวังนะดีไซน์
พี่กีตาร์มาช่วยหนูไหม
ต้องต้องหย่อนลงไปแบบว่า หย่อนลงไป
สนใจมาช่วยหนูไหม
ใช่หย่อนลงไปเลย <laughs> น้องกลัว
โอ้ยหนูกลัว
ต้องหย่อนลงไป
โอ้ย
เห็นไหมมันจะแบบมันหนักอ่ะ
ทุกคนตอนนี้เราขวัญไปหรือเปล่า
โอเค แต่ตัวที่ได้กินก็คือโชคดีไปเลยนะคะ เพราะว่าแบบได้ไปชิ้นใหญ่งั้นเลยนะ หนูแบบตื่นเต้นมากไม่เคยให้อาหารจระเข้แล้วแบบว่ามันกระโจมขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่มันก็รู้สึกว่าเหมือนแกล้งจระเข้เหมือนกันนะคะ
ถูก
แบบว่ากว่าจะให้ของเขาแบบ
ไม่แต่ มันคือไม่กล้าแกล้งไง กลัวแบบเขาโมโหเขาดึงไปเลย
ใช่ อ่าใช่ใช่เมื่อกี้แบบแรงแบบเยอะมาก แต่ว่าฝั่งน้ำเค็มเนี่ยหนูก็แบบอยากลองให้เหมือนกันนะ
เราไม่น่า
เขาตัวใหญ่อะเออขนาดแบบ
จริงตัวใหญ่จัง
น้ำจืดแต่ตัวเล็กกว่าน้ำเค็มอีกนะ แต่เมื่อกี้แรงเขาแบบอื้อหือไม่อยากจะคิดเลยอะทุกคน เวลาเราเห็นแบบในหนังอะที่แบบ
อืมน่ากลัว
โดเขาแบบกระโจมแบบกินอะ
แต่เขาเริ่มหันมาหาเราละ
รู้สึก
ตอนเนี้ย
เขาเริ่มได้กินอาหารไง <laughs> เขาเริ่มได้กินอาหารหอมๆไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เราใช่ไหม <laughs> กินอาหารที่หมายถึง
<laughs> กินอาหารที่เราถือ และนี่นะคะก็เป็นโซนจระเข้ที่แบบทุกคนต้องห้ามพลาดเพราะว่ามันเป็น signature ของที่นี่เหมือนกันใช่แล้ว
ถูกต้องเป็นหนึ่งในไฮไลท์เลยก็ว่าได้
ใช่ ใช่แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูอีกโซนหนึ่งก็คือจะเป็นโซนของนกนะคะ
ใช่ค่ะ เออ
นี่เลย สีเขาแบบสวยมากเขาเป็นนกอะไรอะคะนกนก
อ๋อ
อ๋อ
สีแบบ สีเหมือนมีคนเอาสีสีมาทาคือสวยมาก
ใช่ โอ้โห
ชอบเหรอ
โชว์กล้องหน่อยโอ้
ชอบเกาะเหรอ ไหนอ่ะ
โห
เป็นลูกเหรอ
อ่ะแล้วล่ะค่ะตอนนี้พวกเราก็แบบว่าเออไปทัวร์กันมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะแต่จะมาถามความรู้สึกค่ะว่าดีไซน์ชอบอะไรที่นี่บ้างแบบชอบสัตว์ตัวไหนเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้
ใช่ อ่า เอาจริงถ้าจะให้พูดเนี่ยก็คือยากมากเพราะว่าแบบจริงๆเราก็ชอบแบบสัตว์หลายตัวมากเลยทั้ง
ชอบหมด อ่า
meerkat ก็ชอบแบบน่ารักมากคาปิบาร่าก็คือยังชอบอยู่แล้วก็
แอบได้ยินคือแบบมีเสียงสองเสียงสามเสียงสี่แบบมีทุกเสียงเลยอะตอนเนี้ยว่าเข้ามา
แน่นอนให้น้องแบบ น่ารัก
ใช่ค่ะก็ถ้าส่วนตัวของกีตาร์ก็คือแบบชอบหมดเลยเป็นคนรักสัตว์แต่ว่าคือบางสัตว์ก็แบบว่าถ้าเราแบบกลัวก็พยายามแบบเผชิญหน้าเขาแต่ว่าแบบก็ยังกลัวอยู่แต่ว่าในอนาคตก็อาจจะแบบว่าเออเหมือนเช่นงูอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบมาคล้องคออะไรอย่างเงี้ยใช่อาจจะกล้าขึ้นค่ะก็เหมือนเราได้มาเรียนรู้กับสัตว์อื่นๆด้วยนะคะบางตัวก็แบบไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรเลยนะคะทุกคนเช่นแบบคาปิบาร่าก็คิดว่าแบบจะน่ากลัวแต่ก็แบบไม่ได้ไม่ได้น่ากลัวน้องแบบเป็นหนูแบบตัวใหญ่อะไรแบบนี้แล้วก็สิงโตอ่ะ
ใช่ อาจจะกล้าขึ้น ใช่ ไม่ สิงโตกับเสือที่เราไปจูงมาก็
สิงโตเสือนี่แบบโอ้โห
ไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่เราคิด
ตอนแรก ใช่คิดว่ามันจะแบบว่างับเราอย่างเงี้ยแต่ว่าคือแบบเนี่ย
น่ารักมาก
ใช่สิงโตน่ารักมากๆเลยนะคะก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมาเที่ยวสวนสัตว์นะคะที่ใกล้กรุงเทพนะคะเดินทางมาแบบ
ใช่ค่ะ ไม่ถึงชั่วโมง
ชิลๆใช่ชิลมากนะคะก็มากันได้ที่สวนสัตว์ศรีอยุธยาไลออนปาร์คนะคะทุกคน
ถูกต้องค่ะ
ใช่แล้วและในเทปต่อไปนะคะพวกเราจะไปลุยกันที่ไหนนะคะก็อย่าลืมติดตามพวกเราได้ที่รายการลุยวิทย์ลุยกับกีตาร์ค่ะ
ลุยวิท ดีไซน์ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราที่ช่อง RUSH Stories ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะบ๊ายบา
บ๊ายบายไว้เจอกันรอบหน้าค่ะ
ย บาย